ค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวมัทรสยอดสิงห์ค่ะ มาจากโรงเรียนแนงมุดวิทยาค่ะ เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนแนงมุดวิทยาค่ะ
วันนี้ทำไมได้มาที่มจรสุรินทร์ครับผม
ค่ะ เห็นลงในเพจค่ะ ก็เลยพาลูกมาทางนี้
ช่วงนี้ทางพนมดงรักมีสถานการณ์ไงบ้างครับผม
ค่ะเห็นแฟนบอกว่ายังยิงกันอยู่ค่ะ
ยังจริงใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้คือกำลังจะเลื่อนกำลังคนออกมาค่ะ
แล้วทางพ่อบ้านอะไรได้มาด้วยไหม
ไม่ได้มาค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ
เฝ้าบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้เหตุการณ์ทางชายแดนยังไม่สงบเนาะ
ยังไม่สงบค่ะ ยิงกันตั้งแต่ตี 4กว่าแล้วค่ะ
ตี 4กว่าเนาะ
ค่ะ
อยู่พนมดงรักเนาะ
ค่ะ
มีอะไรจะฝากรัฐบาลช่วงนี้นิดหนึ่งไหมครับ
ไว้รีบแก้ปัญหาเลยค่ะ ตอนนี้เดือดร้อนมาก ทั้งลูกทั้งอะไรไม่อยากอพยพแบบนี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณเด้อ
ค่ะ
ที่มาพักบจรสุรินทร์พร้อมต้อนรับขอโชคดีมีชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ